สุกี้มันเสมอมันเครือเก่าครับพี่น้อง คันบ่เห็นหน้าพวกเจ้ากินข้าวกับบ่ลงพี่น้องเอ้ยสิบนิ้วน้อยๆของผู้ขาบ่าวผือกราบสวัสดีพี่น้องปองปายสมองสุบอนสุแจเด้อพี่น้องเด้อ นี่บ่าวผือกำลังสิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งน้องเฮาถอนต้นหอมครับ หลังจากที่ปลูกแล้ววันนี้สิถอนได้บัดนี้ ถอนเอาไปขายสิไปเบิ่งว่า ถอนหอมนี่สิได้หลายปานใด จังไดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจบ่าวผือพาเลาะครับพี่น้องครับ ฮอดแล้วพี่น้องครับแปลงหอมไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเขาเจ้าถอนหอมโอ้ย หลังจากที่ปลูกมื้อนั้นแล้วมื้อนี้ ได้ถอนครับประมาณจัก บ่พอสองเดือนมั้งพี่น้อง บ่พอสองเดือนก็ได้ได้เก็บผลผลิตแล้ว ครับการปลูกหอมแต่ว่าการดูแลสิเป็นจังไดนั่นเดี๋ยวไปเบิ่งต้นหอมครับหลังจากมื้อนั้นที่บ่าวผือเคย เฮ็ดคลิปการปลูกหอมของ วัยรุ่นครับ ที่ได้รับผลกระทบจากการ เจอภัยโควิดครับ บริษัทเพิ่นได้แบ่งพื้นที่ให้ได้ปลูกหอมเพื่อบรรเทาผลกระทบ โควิด นะครับดนงานดนตรีบ่มีเล่นช่วงนี้เป็นนักดนตรีเบิดเด้ครับนี่อยู่ในบริษัท แต่ว่าผู้บริหารเพิ่นได้แบ่งพื้นที่ให้ พากันปลูกหอมเพื่อสร้างรายได้ในช่วงที่ไปเล่นดนตรีบ่ได้ครับนี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผลผลิตของต้นหอมครับพี่น้องมาตามมา ถือฝนแล้วบ่ดีแม่นบ่
ถ้าบ่เฮ็ดถ้าบ่เอาออกมันก็บ่ได้กินเลยครับเหลืองหมดแล้ว
อืม อันนี้นี่คือวิธีการถอนหอม ถอนหอมบ่
ครับ
เออ
มันแล้วแต่ผู้ใดถนัดแบบใดถอนจังไดครับ
อ๋อแล้วแต่ถอนจังไดก็ได้ว่ามันขาด
ครับ
ตอนนี้โลละสามสิบบาทแม่นบ่
ครับหน้าฝนมันราคาบ่ได้ครับ
อ่า อ๋อแต่
หม้องใดก็ปลูกได้นะ
อ๋อหมายถึงว่าผู้ใดก็ปลูกได้
แม่น
ราคาก็สิลดลง
แม่น
ถ้านาแล้งนี่ผู้ใดบ่มีน้ำนี่
ครับ แม่น
เขาปลูกเองคนเดียว
แต่เฮาเฮาสิปลูกได้อยู่
เออ ก็สิขึ้นประมาณจักสี่สิบบาทแม่นบ่
ครับมันได้ครับมันมันได้อยู่นะถึงหกสิบเจ็ดสิบพุ่นแหละ
โอ้ถ้าถ้านาแล้งเนาะแม่นบ่
แม่นแม่น
อยู่นี่ปลูกได้ทุกนาแม่นบ่
ได้ทุกหน้าผมมีน้ำครับ
เพราะว่าน้ำมันมีเนาะ อันนี้น้ำน้ำน้ำบำบัดจากโรงงานเนาะ
ครับ
เออนักดนตรีมาพากันมาปลูกหอมหารายได้เพราะว่าไปเล่นดนตรีบ่ได้แม่นบ่เจอพิษโควิดครับเนี่ยชุดแรกนี่ถอนไปแล้วบ่
นี่ครับถอนมื้อนี้ครับนี่เอาไปให้เขาเฮ็ดแล้ว
อ๋อไปเฮ็ดแล้ว
แต่ว่าฝั่งนี้จะงามกว่า
เขาให้เงินไปนี่
ยังครับบ่ทันแล้วเลยครับ
อ๋อนี่จะไปเสริมอีก
แม่นครับ
ไปแล้วห้าสิบโล นี่ก็ประมาณ
อันหน้าฝนอยู่คือเฮ็ดสปริงเกิล
ยามมันบ่มีฝนเลย
โอ้ยามบ่มีก็สิเฮ็ดสปริงเกิล บ่แม่นถอนกล้าเด้ครับพี่น้องถอนหอมครับนี่ ได้กำไรบ่คิดว่า
ได้อยู่
ฮะ
ได้อยู่กำไร
ลเอ่อสรุปลงทุนไปจักบาท เอา
ซื้อแนวกับเบิดพันห้า
อ่าพันห้า
ครับ
ที่ที่นี่เฮาบ่ต้องเสียเนาะ
แม่นครับ
เออที่บ่เสีย
ค่าแนวกับพันห้าถ้าบ่ได้คิดค่าแรงถ้าคิดค่าแรงมันก็บ่เหลือดอกครับ
แม่นบ่
ครับถ้าคิดค่าแรงมันบ่เหลือ
ส่วนมากก็ต้องเฮ็ดเองเนาะ
เฮ็ดเองซะส่วนมาก
เออเฮ็ดเองถ้าจ้างนี่บ่คุ้มเนาะ
บ่คุ้มรายวันก็สามร้อยห้าสิบแล้วเนาะ
ก็คือต้องเฮ็ดของเจ้าของเองอ่าถ้าเฮ็ดของเจ้าของเองก็พอเหลืออยู่แม่นบ่
ครับ
เพราะมันใช้ระยะเวลาบ่ถึงสองเดือนแม่นบ่
แม่นครับแต่ปกติมันเนี่ยหอมนี่มันสิใช้อยู่สี่สิบห้ามื้อแต่หน้าฝนน่ะเฮาเฮาปล่อยบ่ได้ แต่ละพื้นที่มันบ่คือกัน
อ๋อ อืมอันนี้ได้ได้ได้ดูแลจั่งใดนี่ตอนตั้งแต่ตอนที่เราปลูกตอนแรกน่ะ
ก็มี
เอาหยังมาใส่แหน่
ใส่ปุ๋ย
เอ่อใส่ปุ๋ยจักเที่ย
ใส่ปุ๋ย ผมใส่ปุ๋ยแค่เทื่อเดียว
ปุ๋ยหยัง
ปุ๋ย ยาล่าเลยแหละครับยาล่าปุ๋ยยาล่า
ซื้อบ่
ซื้อครับถุงแปดร้อยครับ
โอ
แปดร้อยก็ใส่ได้หลายเทื่ออยู่
้ ถ้าบ่ใส่ปุ๋ยนี่เราใส่ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายบ่ได้บ่
ได้คือกันนะครับ
ได้คือกัน
ได้ได้
แต่ว่าปุ๋ยนี่มันก็ง่ายเนาะ
ครับมันง่าย
อืม
แต่ปุ๋ยคอกก็ได้แต่ว่าผมมันมันลองใหม่เนาะเฮาเฮ็ดตามทุนคนละนิดคนละหน่อยไป
เออ เออ อืม
เวลาเฮาก็น้อยปุ๋ยคอกเฮาก็ใส่เวลาต้องไปหาไปหยังนี่เฮาไปซื้อปุ๊บมาถึงเฮาหว่านเลย
อืม อืม
ครับมันก็ง่ายไปอีกอย่าง
อืม
สูตรตามสูตร
อันนี้อันพื้นที่ปลูกหอมนี่จักจักประมาณจักงาน
ถึงงานหรอครับ
บ่ถึงงานเนาะ
บ่ครับบ่
ถ้ารวมแล้วบ่ถึงงานเนาะ
บ่ถึง
ก็โลมันแนวมันโลจักบาทก่อ
ตอนนั้นซื้อแนวโลละสามสิบห้า
โลละสามสิบห้า ซื้อมาแค่จักโลก่อ
ห้าสิบโลครับ
ห้าสิบโลนี่ปลูกได้บักขยายได้ตั้งหลายร้อยโลเนาะ
สองเข่งนั่นครับ
เออ
คือห้าสิบโลแล้ว
ถ้าพูดถึงว่าถ้าผู้ใดบ่มีอาชีพนี่มีที่น้อยๆนี่ปลูกหอมได้บ่พี่เติบ
ได้ครับ
พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอยู่เดะเนาะ
ได้ครับ ได้ครับ
แต่ว่าสิเฮ็ดให้รวยนี่ก็ต้องพัฒนาไปเนาะ
ต้องพัฒนาไปเพราะว่า
เออเออเออ
คนเฒ่าอิหยังเขาก็ปลูกมี
เขตหอมนี่มันปลูกมันมันบ่เมื่อยปานใดเดะเนาะ
มันถามว่า
มันมันแบบว่ามันก็พอเฮ็ดได้เนาะ
ครับพอดีได้
เออ อันนี้เรามาเฮ็ดนี่ญ้อนว่าวงดนตรีเราบ่ได้เล่นแม่นบ่
บ่ได้เล่น
เออมันมันบ่ได้มีงานเลยแม่นบ่เนี่ยช่วงโควิดเนี่ย
บ่มีงาน
เออปกตินี่ไปเล่นดนตรีคืนหนึ่งก็ห้าร้อยพันหนึ่งทิปอีกเป็นพันพุ่นเดะเนาะ
แม่นครับ
เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้หลายคนพร้อม
ได้เลยได้คนเดียวคนเดียวเลี้ยง
อืม ติ <laughs>
มีเมียคนเดียว
เอออันอันนี้อันนี้เป็นที่บริษัท
แม่นครับ
ที่บริษัทเนาะ
แม่นครับ
เอออันนี้ก็ถือว่าเพิ่นให้ที่แล้วก็เฮ็ดเอาเลย
เฮ็ดเอาเลย
เราก็ไปลงทุนแค่ซื้อเมล็ดมันมา
แม่น
แล้วก็ไปขายขายเอง
ลงทุนเบิด ต่อท่อต่อหยังต่อลงทุนเองเบิด
อันนี้เราลงทุนเอา
แม่นครับ
ลงทุนท่อนี่ลงทุนหลายปานใด
ท่อนี่ก็ไปเอาท่อเก่าอยู่ให้เจ้าของ
เอ่อท่อ พี วี ซี เก่ามาถ้ามีเนาะ
แม่น แม่น
ถ้าบ่มีก็ต้องซื้อใหม่ล่ะเนาะ
ถ้าแม่นซื้อใหม่เปลืองอีกลงทุนครั้งแรกเป็นจั่งซี้ล่ะครับ
เออ เออถ้าถ้าลงแล้วก็สิไคแน่เนาะ
ใช่เนี่ย
อันนี้เป็นระบบสปริงเกิลเนาะ
ใช่แม่นแล้วครับ
อืมสายที่นี่ต้องเฮ็ดสปริงเกิลคือน้ำฝนอันนี้เฮ็ดนำกันจักคนว่าต่อวงดนตรีนี่
เอ่อห้าหกคนครับ
ห้าหกคน
ครับ
เออเงินนี่ก็สิแบ่งกัน
แบ่งกันแบ่งกัน
เอาไปใช้ไปกินช่วงบ่ได้มีงานเล่นดนตรีเนาะ
แม่น
อืมอันนี้ซุมวงดนตรีครับพี่น้องได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า บริษัทเพิ่นแบ่งพื้นที่ให้ปลูกหอมครับ ปลูกหอมเพื่อเอาเงินนี่ไปแบ่งกันเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกับซุมนักดนตรีนี่โอ้พี่น้องบ่อยากพากตอนนี้เขารับซื้อจากบาท
โลละสามสิบครับ
หอมหน้าฝนบ่ค่อยดี
หอมหน้าฝนเป็นจั่งซี้
อ๋อปกติมันต้องปลูกหน้าไหน
ช่วงบ่แม่นหน้าฝน
ฮะ
มันเป็นหน้าหน้าแล้งหน้าหนาว
หน้าแล้งหน้าหนาวได้เบิด
อ๋อหน้าหนาวบ่สิดี
หน้าหนาวก็ดี
หน้าฝนมันเปื่อย
อ๋อ
เชื้อรามันลงครับ
บ่แม่นแนวมันแม่นบ่นี่หน้าฝนนี่ มันมันมันบ่แม่นหน้ามันเนาะ
บ่แม่นครับ
ถ้าจริงๆมันเขาต้องปลูกหน้าหนาวแม่นบ่
แม่นครับ
อ่าซ้ำนี่ส่งขายเลยบ่
บ่ครับไปไปลอกก่อน
อ๋อต้องไปลอกอีก
ลอกอีก
อันนี้อยู่ในตะกร้านี่ต้องไปลอกอีกบ่นี่
แม่นครับ
อ๋อเบิดเนี่ย
เบิดเนี่ยร้อยโล
ร้อยโลนี่ตอนนี้โลจักบาท
โลละสามสิบ
โลสามสิบก็สามพัน สามพันลงทุนไปเท่าไหร่
ลงทุนไปหมื่นนึง
มันสิแม่นเลยมันบ่แม่นหรอกมัน
ยังบ่เบิดเนาะ
ฮะ
เอาเลย
เออก็ว่ามันอีหลีได้ไหมไอ้ยะ อ่าเบิดดินสิได้จักบาทวันเถอะ
ยังบ่ฮู้เลยครับ
เอออันนี้มือหยังเขาวันเถอะ
กีตาร์ครับ
มือกีตาร์เอ้ยเขาสิแบ่งให้จักบาทแล้ววะ
เดี๋ยวแต่เขาละครับ
แล้วแต่เขาเลย
ช่วยกันเลยครับ
ช่วยกันพอพอพอมีค่ากับเขาวมันบ่
ครับ
อืมเขาจะถอนมามึงหันแม่นบ่
มาบางหัน
แล้วก็มาจุ่มล้างขี้ดินออก
เอาดินออกก่อน
เออนี่นี่ครับพี่น้องต้องล้างขี้ดินออก
เอาดินออกก่อน
เพื่อเพื่อเป็นแต่ว่าเห็นยากเนาะ
บ่บ่ยาก
เออว่าแต่มันมีราคาเนาะ เออ
มีราคาเฮ็ดได้หมดนะครับ
นี่ครับพี่น้องล้างวะ นี่เนาะ
แม่น
นี่ล้างนี่ล้าง
บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดงานนำอันนี้นำหายามว่าง
เออต้องบีพร้อมบ่นี่
เพราะว่ามัน
บีเพื่อเอาดินออกมั้ย
ครับ
อ๋ออ๋อ นี่แหละครับพี่น้องครับ ต้นหอม พี่น้องทุกคนเคยกินอยู่ในครัวนี่ขาดบ่ได้ครับเป็นพืชหลักในครัวไทยเราเลยทีเดียว ต้นหอมครับนี่ ว่าจะมาเป็นต้นหอมให้พวกเราได้กินเอาไปใส่ กับข้าวกับน้ำปรุงอาหารนี่ครับต้นหอมครับนี่คือวิธีการปลูกแล้วก็การเก็บผลผลิต แล้วก็ไปขายอันนี้บ่แม่นปลูกปลูกไว้แต่กินในครัวเรือนนะครับอันนี้ปลูกปลูกขายเลย นะครับเพื่อสร้างรายได้เสริมนะครับอันนี้เป็นกลุ่มของนักดนตรี ของบริษัทที่ได้รับผลกระทบในช่วงโควิด บริษัทเพิ่นแบ่งพื้นที่ให้แล้วก็ร่วมกลุ่มกันมาปลูกครับโดยลงทุนเองแต่ว่าบริษัทมีพื้นที่ให้นะครับเพื่อเสริมรายได้นะครับในช่วงที่ดนตรีไม่มีงานในช่วง ภัยโควิดครับพี่น้องต้นหอม นะครับนี่พอถอนแล้วก็ล่างล่างเสร็จแล้วส่งให้พ่อค้าคนกลางอีก ประมาณโลละสามสิบบาทครับ พื้นที่บ่ถึงงานครับนี่ ไม่ถึงงานนะครับไม่ถึงงานนะครับถ้าผู้ใดสนใจอยากจะปลูกหอมก็ลองศึกษาค้นหาเบิ่งครับบ่ยากครับแต่ว่าขอให้มีตลาด นะครับปลูกไว้ในครัวเรือนก็ได้ครับปลูกบ่ยากครับระยะเวลาไม่ถึงสองเดือนครับก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ นะครับ ผู้ใดสนใจก็ลอง มีทีก็ลองปลูกเบิ่งครับพี่น้องแล้วมื้อนี้ครับบ่าวผือพาเลาะพามาเลาะมาถอนหอมครับถ้าพี่น้องมักหรือชื่นชอบ ฝากกดติดตามกดไลค์กด กระดิ่งนะครับกดติดตามไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวผือพาเลาะครับมื้อนี้ ลาพี่น้องไปก่อนครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับมื้อนี้สวัสดีครับ